เราสามารถทำให้บอนสีของเราแตกหน่อได้เร็ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พาเพื่อนๆมามุมบอนสีกันต่อเลยนะคะเราจะมาบอกเทคนิคนะคะ บอกเทคนิคทำยังไงให้แตกกอเร็วนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆนะคะทำได้ง่าย ๆ นอกจากให้ปุ๋ยทางดินแล้วนะคะ เราลองให้ปุ๋ยทางน้ำนะคะเราลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ แตกกอเร็วเลยค่ะ เราทดลองมาแล้วนะคะ เราทดลองใช้กับ ต้นนี้ก็คือบอนสี ไก่ราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดี ตอนนี้เมื่อก่อนนี้จะไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ เราทดลองใช้วิธีโดยการใช้วิธีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ เราใช้ให้ปุ๋ยทางดินที่เราเคยถ่ายทำไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็งามนะคะ งามแล้วก็สวยสวยมากๆเลยค่ะ แตกงามๆแบบนี้นะคะ การให้ปุ๋ยทางดินนะคะ เราควรจะพรวนดินก่อนเสมอนะคะ ควรจะพรวนดินให้เขาก่อนเสมอนะคะ เราถึงจะให้ปุ๋ยแล้วจะได้ผลดีมากเลยค่ะเขาจะแตกกอสวยๆแล้วก็ใบแข็งแรงแล้วก็สีจะสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีอีกหนึ่งวิธีค่ะ วันนี้เรามานำเสนออีกหนึ่งวิธีนะคะ ให้เขาแตกกอได้เร็วมากค่ะ แตกกอเร็วมากนะคะ เราทดลองมาแล้วนะคะ2 สัปดาห์ค่ะ เขาแตกกอเร็วมากเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราจะใช้แค่2สิ่งนี้นะคะ เราจะใช้2สิ่งนี้นะคะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสนะคะ2สิ่งนี้นะคะ เราใช้รดตรงดินแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาแช่ เอากระมังที่น้ำที่เหลือที่เรารดนี่เลยค่ะ ไปแช่กับก้นกระถางไว้นะคะ แช่ไว้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำออกนะคะ แล้วก็เราก็เอาปุ๋ยออก แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำปกตินะคะพอรดน้ำปกติ หน่อเขาก็จะแตกขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ใส่ ผงเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ประมาณ1ฝานะคะกะเอานะคะกะเอาได้เลยค่ะ แล้วก็ ผงชูรสนะคะผงชูรสประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่2อย่างนี้นะคะ แค่2อย่างนี้แหละค่ะเขาก็จะแตกกอได้เร็วเลยค่ะ เพราะว่าในผงชูรสแล้วก็ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีสารอาหารที่พืชต้องการนะคะ เมื่อมีสารอาหารที่เขาต้องการเขาก็จะแตกหน่อให้เราได้เร็วมากค่ะแต่ลองใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ ใครที่บอนสีไม่ค่อยแตกกอนะคะ ลองใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะแล้วเราก็ไปรดบนดินแล้วก็เอาน้ำที่เหลือนะคะ ที่เราผสมตรงนี้นะคะ ไปไว้ก้นกระถางค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยทางดินนะคะเราก็พรวนดินให้เขาเล็กน้อยนะคะเราก็พรวนดินให้รากเขา ให้อาหารถึงรากเขานะคะ พรวนดินเล็กน้อย เพื่อให้ดินเปิดสู่รากเขานะคะ แล้วหน่อเขาก็จะแตกได้ดีมากค่ะ เราทดลองมาหลายหลายต้นแล้วนะคะ เราทดลองมาแล้วใช้ผลได้ดีค่ะ ได้ผลดีเลยนะคะ ได้ผลดีเลยค่ะ รากเขาก็จะได้อาหารที่แข็งแรงเห็นไหมคะเพื่อนๆรากเขาจะสมบูรณ์มากค่ะนี่ค่ะรากเขาก็จะติดออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้ ราดรด กับกระถางก่อนนะคะ แล้วที่เหลือแล้วก็แช่น้ำค่ะ ค่ะเราทดลองกับไก่ราชาวดีนะคะ กระถางนี้เราก็ทดลองมาแล้วนะคะ ใช้ได้นะคะ ได้ผลนะคะ แตกเยอะมากเลยค่ะ แตกเยอะแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เรามาดูกับราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดีเราราดรดก่อนนะคะราดรดก่อนนะคะ พอชุ่มแบบนี้นะคะ พอชุ่มแบบนี้ ที่เหลือนะคะ เราก็เอาน้ำในกระมังนี้แหละค่ะเอาน้ำในกระมังนี้นะคะ แช่ก้นกระถางเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำกระมังที่เหลือเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็เอากระถางนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ เขาก็จะแตกหน่อใหม่สวยๆให้เราเลยนะคะ แช่ไว้เลยนะคะ แช่ไว้ให้เขาชุ่มน้ำแบบนี้เลยค่ะ แช่ไว้ให้ชุ่มน้ำแบบนี้เลยนะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เราแช่เขาไว้วันเสาร์หน้าแล้วก็เอาออกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำไปรดต้นไม้อื่นได้อีกนะคะ ค่ะ วิธีนี้นะคะ เขาจะแตกหน่อให้เราได้เร็วมากค่ะเราทดลองกับไก่ราชาวดีนะคะเขาไม่ค่อยแตกนะคะ เราทดลองกับตัวอื่นมาแล้วเขาแตกดีมาก เราก็เลยลองมาทดลองกับไก่ราชาวดีแสดงว่าแทงหน่อได้เยอะเลยแหละค่ะ แทงหน่อได้เยอะเลยนะคะ อาจจะไม่เต็มที่แต่ว่าเราเพิ่งทดลองนะคะ ก็เป็นที่พอใจค่ะ ไก่ราชาวดีก็แตกหน่อสวยๆให้เราอีกหลายหน่อเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ และนกกระทากระถางนี้เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เราก็ใช้วิธีแช่เอาผงชูรสกับ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แช่น้ำแล้วก็ใส่ไว้ในกระถางแล้วเราก็ยกออกนะคะ หลังจากนั้นค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะแตกหน่องามๆให้เราเลยนะคะ แตกหน่องามๆให้เราเยอะๆแบบนี้เลยละค่ะ นี่ค่ะ แตกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะกระถางนี้ก็แตกสวยๆเลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราเอาวิธีดูแลบอนสี ให้แตกหน่อเร็วๆนะคะ แตกกอเร็วๆแบบวิธีง่ายๆ แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ เราไม่มีเวลาเยอะเราใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะค่ะ คลิปนี้ก็เอาวิธีการ ให้อาหารทางน้ำให้รากเขาได้สารอาหารได้เต็มที่นะคะ เขาก็จะแตกหน่อสวยๆให้เราได้เยอะๆแบบนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ